นี่ก็คือถุงพลาสติกที่เฮาแยกพลาสติกเนาะพี่น้องเนาะถุงพลาสติกเขาเจ้าก็เก็บ ใส่ถุงแล้วก็อาทิตย์เดือนหนึ่งเขาเจ้าสิมาเก็บเที่ยหนึ่งพี่น้องนี่ก็คือ อยู่นี่เขาเอิ้น เขาเจ้าแยกเนาะพี่น้องเนาะแยกถุงพลาสติกเห็นบ่หน้าบ้านไผก็สิมี ซอยบ้านยายติ๋วเขาก็มาเก็บไปแล้วอันนี้ ยังซอยนี่พี่น้องเขาบ่ทันได้มาเก็บ กระดาษก็ แยก พลาสติกก็แยกเด้อพี่น้อง มานี่ก็เป็นตึกอัน อาบายโหลดพี่น้องผู้ใดบ่ได้ทำงานผู้ใดตกงานก็มาฟ้องมาแกล้งนี่ ยายติ๋วก็สิตรงไปเลยเด้อพี่น้องบัดนี้ เห็นบ่พี่น้อง บ้าน ก็มีไปเรื่อยๆนี่พี่น้องมันเป็นซอยเขาเจ้าสิมาเก็บเดือนหนึ่งเที่ยหนึ่งเด้พี่น้องเห็นบ่ ถุงขยะนี่ ขยะนี่ก็คือพลาสติกถุงพลาสติก เป็นพลาสติกนะพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง นี่ก็คือบ้านยายติ๋วเด้อพี่น้องเห็นบ่ถุงพลาสติกสิอยู่เป็นจุดเป็นจุด คือบ้านไผใส่พลาสติกแล้วเขาเจ้าก็สิแยก มีทุกบ้านเด้พี่น้องเห็นบ่เดือนหนึ่งเขาเจ้าสิมาเก็บเที่ยหนึ่ง มื้อนี้ยายติ๋วก็ได้พาพี่พาน้องเฮามาเบิ่งเรื่องเขาเจ้าแยกขยะเนาะพี่น้องเนาะประเทศเยอรมันเขาเจ้าแยกขยะแบบนี้เด้อพี่น้อง ขยะ พลาสติก พี่น้อง นี่ล่ะยายติ๋วก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งซอย ในบ้านพวกยายติ๋วเนาะพี่น้องเนาะเขตที่ยายติ๋วอยู่ผู้ใดเข้ามาเบิ่งเราแล้วพี่น้องอย่าลืมกดติดตามเราเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เราพร้อมพี่น้องสวัสดีค่ะ